สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DriverXcar วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Caterpillar หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ CAT ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้ใช้งานเครื่องจักรกลหนักทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ CAT 320D ปี 2026 รุ่นนี้จัดว่าเป็นหนึ่งในรถขุดขนาดกลางที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และเป็นเครื่องจักรที่ได้รับการยอมรับทั้งเรื่องความทนทาน ความแข็งแรงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย CAT 320D ปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานถนนงานเหมืองขนาดเล็กไปจนถึงงานวางระบบสาธารณูปโภคต่างๆ จุดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างพลังขุดที่มหาศาลและความแม่นยำในการทำงาน ควบคู่ไปกับการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆ ในด้านขุมพลังรถขุดรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Caterpillar ที่ปรับปรุงใหม่เน้นการลดการปล่อยมลพิษให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล Tier 4 Final รวมถึงยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้ใช้งานสามารถทำงานต่อเนื่องยาวนานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมัน จุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ในยุคที่ต้นทุนน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ มาดูในเรื่องของระบบไฮดรอลิก CAT 320D 2026 ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น มีการปรับแรงดันและการจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกแบบอัจฉริยะ ทำให้การเคลื่อนไหวของบูมและอาร์มมีความนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เวลาใช้งานจริงคนขับจะรู้สึกได้ว่าการตอบสนองไวกว่าเดิม เหมาะกับการทำงานที่ต้องการความละเอียด เช่นการขุดใกล้โครงสร้างหรือการทำงานในพื้นที่จำกัด อีกหนึ่งสิ่งที่ Caterpillar ให้ความสำคัญคือเรื่องความสะดวกสบายของผู้ขับ รุ่นนี้มีการออกแบบห้องโดยสารใหม่ทั้งหมด กว้างขวางมากขึ้นเก็บเสียงได้ดี และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานในสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราได้อย่างสบายไม่เหนื่อยง่าย ภายในห้องโดยสารยังมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้ทันที เช่นอัตราการใช้น้ำมันชั่วโมงการทำงาน หรือการแจ้งเตือนบำรุงรักษา CAT 320D รุ่นใหม่นี้ยังรองรับเทคโนโลยี Cat Grade Control ซึ่งช่วยให้การขุดดินมีความแม่นยำสูงขึ้น ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าความลึกหรือระดับความลาดเอียงได้จากในห้องคนขับ ระบบจะช่วยควบคุมการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์ให้ตรงตามที่ตั้งค่าไว้ ทำให้ลดความผิดพลาดและช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน นอกจากนี้ Caterpillar ยังได้พัฒนาโครงสร้างตัวรถให้แข็งแรงกว่าเดิม ใช้เหล็กคุณภาพสูงและการออกแบบชิ้นส่วนที่รองรับแรงกดดันได้มากขึ้น ทำให้เครื่องจักรรุ่นนี้ทนต่อการใช้งานหนักในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินแข็งหรือหิน CAT 320D 2026 ก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ พูดถึงเรื่องความปลอดภัยรุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใคร Caterpillar ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นบันไดทางขึ้นที่กว้างและมีราวจับที่มั่นคง กระจกหน้ากว้างพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยเตือน ทำให้ผู้ขับมองเห็นรอบคันได้ชัดเจน ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุขณะทำงาน สำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการ การเลือกใช้รถขุดที่มีต้นทุนการดูแลรักษาต่ำเป็นสิ่งสำคัญ CAT 320D 2026 ถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายขึ้น จุดตรวจสอบต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาในการเช็คหรือเปลี่ยนอะไหล่ อีกทั้ง Caterpillar ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการและอะไหล่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะไม่ขาดการสนับสนุน ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าต้องยอมรับว่า CAT 320D 2026 เป็นเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ทั้งผู้รับเหมาก่อสร้างรายเล็กและรายใหญ่ ด้วยสมรรถนะที่ครบเครื่องใช้งานได้หลากหลายประเภทมีทั้งความแข็งแรงความทนทาน และเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุนการทำงานในระยะยาว ลองจินตนาการว่าคุณมีงานขุดวางท่อในพื้นที่แคบๆรถรุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปทำงานได้ด้วยการควบคุมที่แม่นยำ หรือถ้าเป็นงานถมดินขนาดใหญ่รถรุ่นนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและประหยัดน้ำมัน เรียกได้ว่าเป็นรถขุดที่เหมาะกับทุกสถานการณ์ CAT 320D 2026 ยังถูกออกแบบให้รองรับอุปกรณ์เสริมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวเจาะหัวคีบหรือ bucket หลายขนาดทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับงานแต่ละประเภทได้ง่ายง่ายเพียงเปลี่ยนอุปกรณ์ก็เปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานได้ทันที ถือว่าช่วยเพิ่มศักยภาพการใช้งานให้กว้างขึ้นไปอีกขั้น สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดขนาดกลางที่ครบเครื่อง CAT 320D ปี 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยให้งานง่ายขึ้นแล้วยังมีความทนทานในแบบฉบับ Caterpillar ที่ขึ้นชื่อเรื่องอายุการใช้งานยาวนาน ใช้งานได้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน และนี่ก็คือการรีวิวรถขุดตีนตะขาบ CAT 320D Excavator รุ่นปี 2026 จากช่อง DriverXcar หวังว่าข้อมูลวันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆที่สนใจเครื่องจักรรุ่นนี้มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriverXcar เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนักรถขุดรถแทรกเตอร์และยานพาหนะสุดแกร่งจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DriverXcar วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Caterpillar หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ CAT ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้ใช้งานเครื่องจักรกลหนักทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ CAT 320D ปี